สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแพงเสนานาคนเก็บเหรียญน,นะครับ alia. จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพละญญดุนยดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านแต่กดอ,อื่นก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ,ๆน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตน,น้อยๆมาให้พี่ๆเ,เพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ชมและได้ดูนะครับผมกลับมาอีกครั้งคราวนี้ก็เป็นแนวเหมือนเดิมเล้วนะครับสักแต่เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องของผมที่ผมใช้อยู่ประจํานั้นหายไปครับท่านมีอยู่สามเครื่องก็เอาไปหมดเลยครับท่านผมไม่รู้มันมเอาของผมตอนไหนขโมยไปครับถูกขโมยไปอย่างเต็มๆเลยครับคือลงไปอาบน้ําแล้ว นับประตูไว้เฉยครับปกติมันก็ทำงันตลอดครับแต่ไม่เคยเป็นมีปัญหาอะไรเลยครับแต่คราวนี้เรียบร้อยเรียนกี่เลยครับเรียบร้อยไปหมดเลยเอาครบหมดเลยครับดีนะที่มันไม่เอาเหรียญผมไปด้วยคือมันจะรีบร้อนไปหน่อยครับคือจับโทรศัพท์ได้แล้วมันก็ไปเลยครับท่านที่ผมพูดนี่ไม่อะไรเลยนะครับเพราะว่าที่ผมห่างหายไปนานก็เพราะอย่างนี้นี่แหละครับท่านกว่าผมจะหาเงินซื้อโทรศัพท์มาได้ใหม่เนี่ยยากมากครับท่านจริงๆแล้วผม่าจะมารับซื้อเหรียญภายในเดือนอีกสองเดือนข้างหน้านี่หละครับ มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจบเลยครับไม่มีกําลังใจเลยครับเนี่ยก็เลยระงับจากอาจารย์ไว้ว่าไม่เอาเงินจะไม่เอาเงินกับเขาที่จะมารับซื้อเลยครับท่านปล่อยไว้อีกสักพักก่อนประมาณคงเป็นปีหน้าครับอีกข้าหกเหรีนขนาดนี้นะครับคงนจะรับซื้อนะครับเรามาดูว่าเหรียญนี้เป็นปีปศอะไรจํานวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสีบรรดบที่หายากหรือไม่และที่สําคัญครับเหรียญที่ผังจะใช้นั้นเป็นเหรียญ จบอยู่ที่เลยละประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับยูซีแล้วมันไม่ต้องพูดถึงหรอกครับท่านราคาก็าสูงอยู่แล้วครับเน้นมือสมักเล่นคงไม่มีหรอกครับท่านสำหรับยูเอ็นซีนะครับเรามาดูลักษณะเหรียญกันดีกว่านะครับนเป็นลักษณะของเหลี้ยมแบบสองสีตัวติดคิวปินิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับท่านสีทองนี่มันไม่ใช่สีทองเฉลี่หรอกครับเป็นดำแบบมูม่วงมองอยู่ครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำกลางตะกอมสัดในเลยนะครับ เบื้องหน้าพงท่านก็ภูวิพลอนรุจิศูนย์ด้านหลังก่อรัตเาการที่เก้าครับท่านบารมรีูกพงท่านดุยรับเป็นไงบ้างครับเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับคมชัดเจาะมากครับท่านสวยงามมาการครับเป็นเรียนที่สมบูรณ์แบบพอสมควรครับท่านก็มีระบุระบี้ตามขอบเหลี่ยมธรรมดานี่นะครับท่านดุยครับมันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรเลยครับเรียนที่ผ่านการใช้มาเพราะว่าเป็นอยู่ในระบบบุญเวียนนี้นะครับท่าน เรามาดูขอบฟ e ฟข <hi> เฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งโอเคครับขอบเฟืองเหลียญดีครับเลยบุกเลยบี้ก็เยอะพอสมควรครับสำหรับเดือนนี้ครับไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควรครับแต่ก็เก็บได้แล้วครับท่านเพราะตอนนี้เลีอนพฤศจเกายนนะแทบจะหาไม่เจอเลยครับดูนี่ครับขอบเฟืองสำหรับเดี่ยวก็โอเคนะครับตรงกลางไม่มีระบบุกลบี้หรอกครับมีแต่ขอบเหรียญเท่านั้นแหละครับก็มีอยู่พอสมควรทีเด <precautions. S 2> ียวมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับท่านประเทศไทยอักษรบิีวสามตัวชี้ขึ้นอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาดีหนึ่งแล้วครับท่าน สำหรับอักษรบิลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้มือรู้ลูกคำดูวเป็นเดียนอะไรนะครับพศ2545ครับท่านนี่ครับจนตรงกลารกระเพาะเนื้งลาเวลาลามจำลูกไม้นี่คือแม่นางเจ้าพญาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอะไรบิดนะครับความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนกรมเหรียญครับสำหรับปี2545นี้นะครับท่าน จำนวนกำไรอยู่ที่ 60, 000, 3, 000, 3, 000, 3, 000หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านหกสิบ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านอืมอืมไม่เท่าไหร่นะครับในระดับยูนิเทนก็ให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สบาทเลยครับท่าน oh, โอ้โหทีเดียวสูงทีเดียวครับท่120บานหนึ่ง้ยิบาทเนี่ยส่วนเงินที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ